ขอบคุณครับสำหรับหญ้าสวยๆให้กับทีมช้างของผม เจริญเจริญครับแม่ขอบคุณครับ
แม่อะไรนี่
ทำไง
แม่อะไรยังไม่ได้เอ่ยชื่อแม่เลยแม่ไหนนี่
แม่แม่อะไรอ่ะ
แม่เจเจ
แม่เจเจ
คุณแม่ดูตาวี คุณแม่เจเจนะคะตาวีบอกแม่อะไรล่ะคุณมาแม่อะไรล่ะให้มีแต่แม่เจเจนั่นแหละ ขอบคุณแม่เจเจนะคะแม่จ๋าขอบคุณสาธุบุญนะคะขอให้คุณแม่เจเจร่ำร่ำรวยๆนะคะแม่ ตาวีก็ชกน้อยต่อยเก่งนะนี่ <laughs> ชกน้อยต่อยเก่งนะคะแม่ไปแล้วนั่น ขอบคุณนะคะแม่สาธุบุญนะคะขอให้คุณแม่เจเจจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะแม่จ๋า อันนี้หนึ่งร้อยมัดนะคะคุณแม่ หนึ่งร้อยมัดของคุณแม่เจเจนะคะลงบ้านตาวีนะคะหนึ่งร้อยมัดของพี่อ้อมอยู่กับพี่โมนะคะคุณแม่ขอบคุณสาธุบุญ กับคุณแม่เจเจนะคะแล้วก็พี่อ้อมเป็นอย่างสูงเลยนะคะที่เมตตา หญ้าใบข้าวตรงนี้ให้กับน้องช้างห้าเชือกตลอดมา ขอบุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะแม่จ๋าร่ำร่ำรวยรวยตลอดไปนะคะ